ไปหาครั่งกลับมาค่ะ ไปสวนดายาสวนก่อน ไปหาครั่ง อ่า อีกคนก็ไปยกยอ นี่ ครั่งงามมากเลย ถ้าอย่างนี้งามมากมาก นี่ถ้าอย่างนี้งามมากมาก นี่ครั่งที่เอาทำเชื้อ บนห้องเจี้ยมันน่ะนี่นะ ปีแล้วเปิ่นเอานี่ไปมัด ไปมัดติดต้นมันนะ แล้วมันก็ออกลูกมาเป็นชนิด ออกลูกมาเป็นอย่างนี้นะ นี่มันมีแม่นะ แม่มัน มันมี มีตัวมันอยู่ ถึงเวลานะ ตอนนี้ยังบ่แก่ ยังไม่แก่นะ แต่ถ้ามันแก่ มันก็จะมีลูกมันอยู่ข้างใน แล้วก็เอาไปปล่อย มันก็เป็นแบบเชื้อราอะไร มีตัว เป็นอะไรชนิดหนึ่งอ่ะ อืม มันจะเป็น เขาเรียกอะไร เพี้ยเนาะ เหมือนตัวเพี้ยตัวอะไร แต่ว่ามันมีประโยชน์ ขายก็แพง นี่หลายกิโลนะเนี่ย เยอะด้วยนะเนี่ย หลายกิโลนะ ถ้าทำนะ เกือบสิบโลหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ เพราะเราไม่ยังไม่ได้ทำเลย หามากองอย่างเดียว โอเคค่ะ ก็ได้อยู่นะ วันนั้นก็ได้สิบกว่ากิโล กิโลละร้อยสี่สิบ ก็ได้อยู่พันกว่าบาท